สำหรับในคลิปนี้อิงก็มีเกมสนุกมาบอกต่อกันอีกแล้วค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นคนที่รักเกมผจญภัยขอบอกเลยนะคะว่าต้องมาดูเกมนี้กัน ล่าสุดทางผู้พัฒนาเกม Hyper Light Drifter ก็ได้ออกมาประกาศเปิดตัวเกมในสไตล์ผจญภัยตัวใหม่ที่น่าสนใจกว่าเดิม อย่างเกมที่มีชื่อว่า Solar Ash ที่นับว่าเป็นเกมผจญภัยในสไตล์อินดี้ในรูปแบบ 3 มิติ ที่ทางผู้เล่นจะมาเป็นคนบังคับตัวละครลึกลับที่ไม่รู้ที่มาที่ไป พร้อมออกเดินทางภายใน Ultra void โลกที่อยู่ในช่องว่างของจักรวาลแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ในโลกแห่งนี้ก็รายล้อมไปด้วยเหล่าธรรมชาติ และก็ยังมีภัยร้ายจากสัตว์ประหลาดต่างๆ เราสามารถเดินทางไปด้วยความเร็วสูงไปตามสถานที่ต่างๆ ภายในโลกที่กว้างใหญ่ได้ แถมยังมีเหล่าเครื่องมืออำนวยความสะดวกที่ครบครันมากขึ้น พร้อมเดินทางเพื่อเปิดเผยความลับเรื่องราวภายในเกมได้อย่างสนุกสนานนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเกม Solar Ash นี้ไม่ใช่เกมภาคต่อจากเกม Hyper Light Drifter แต่อย่างใด ตัวเกมทั้งสองจะมีเรื่องราวอยู่ในช่วงจักรวาลเดียวกันก็ตามนะคะ แต่ว่าจะมีความเชื่อมโยงกันแค่บางส่วนเท่านั้น แล้วก็สำหรับเกม Solar Ash นี้ก็เป็นเกม Exclusive ที่เปิดให้บริการเฉพาะบน Epic Store เท่านั้นค่ะ ซึ่งจะมีการกำหนดวันจำหน่ายในเร็วๆนี้ หากว่าใครที่ดูแล้วชอบในเกมนี้สามารถไปติดตามกันต่อได้ หรือถ้าคุณยังไม่หนำใจมาดูที่ช่อง VisualGamerTH ของเรากันสิ เราก็มีเกมสนุกมาแนะนำกันอีกหลากหลายแนวเลยค่ะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของอิงกันด้วยนะ